ไปที่สายของคุณขณิษฐานะคะ จากอยุธยาค่ะ ถามเรื่องของพี่ชายที่ติดคุกอยู่ที่มาเลเซียนะคะ สวัสดีค่ะ คุณขณิษฐาคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเอคุณถนอมค่ะ
ค่ะ เรื่องราวของพี่ชายทำไมไปติดคุกอยู่ที่นู่นคะ
คือพี่ชายนะคะหายไปจากบ้านประมาณ30 ปีแล้วแล้วทีนี้ ก่อนตายนะคะพ่อเขาเขียนจดหมายไว้ว่าเขาไปเจอเพื่อนของพี่ชาย บอกไว้ว่าพี่ชายติดคุกอยู่มาเลเซียตลอดชีวิตนะคะ
อืม
ทีนี้เราก็ไม่ทราบว่ามันจริงเท็จประการใดอะนะคะก็เลยอยากจะหาพี่ชายแต่ว่าไม่รู้จะไปเริ่มต้นจากที่ไหนนะคะ
อืม คือตอนนี้ไม่แน่ใจว่าพี่ชายอยู่ที่มาเลเซียแล้วจำคุกอยู่จริงหรือไม่ใช่ไหมคะ
อืม
อยากจะค้นหาพี่ชาย
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ต้องการทูตไหมคะพี่ถนอมต้อง
ต้องติดต่อผ่านกระทรวงการต่างประเทศ
อือหือ
คุณได้เริ่มต้นติดต่อยังไงบ้างไหมครับกับกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
ยังไม่ได้เริ่มต้นติดต่อหาเลยค่ะคุณถนอม
ครับ กี่ปีแล้วเนี่ย
ประมาณ30 ปีแล้วค่ะ
พี่ชายหายไป30 ปีแล้ว
แล้วคุณมาทราบเรื่องเมื่อไหร่ครับ
พอดีตอนน้ำท่วมเนี่ยค่ะ เราเก็บบ้านก็เลยไปเจอจดหมายที่พ่อเขาเคยเขียนไว้ให้ตั้งแต่ประมาณปี57นะคะ
อืม
ค่ะ ค่ะ
ต้องติดต่อทาง
สถานทูต
อย่างนี้ได้ไหม
ค่ะ
คุณเข้า Facebook สถานทูตไทยที่กัวลาลัมเปอร์ได้ไหม ช่องทางการติดต่อนะ
สถานทูตไทยที่กัวลาลัมเปอร์ค่ะ
ใช่ คุณเข้า Facebook เลยคุณทัก inbox ข้อความเข้าไปเลยและแจ้งเรื่องเข้าไปนะครับพี่ชายชื่ออะไรนามสกุลอะไร นะครับแล้วก็ทราบว่า
ค่ะ
ติดคุกอยู่ที่ไหนเท่าที่ข้อมูลที่คุณมี
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวให้ลองให้สถานทูตเขา สืบค้นข้อมูลตรงนี้ดูหน่อย
ค่ะได้ค่ะ
นะนี่จะเป็นช่องทางที่ใกล้ตัวคุณมากที่สุดและสามารถสื่อสารกับทางสถานทูตได้โดยตรง
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
จริงๆผมมีเบอร์โทรศัพท์เขาอะแต่ว่ามันเบอร์มันยาวมากคุณจะโทรถูกไหมคุณโทรต่างประเทศมันก็ไม่ง่ายนะ
เป็นเบอร์ต่างประเทศ น่าจะทาง inbox ง่ายกว่าค่ะ
inbox ข้อความเข้าไปทาง Facebook ก่อนเนาะ
อ๋อค่ะได้ค่ะได้
นะ ส่งรูปถ่ายส่งอะไรไปเท่าที่คุณพอมีอะนะว่า
ค่ะ
พี่ชายเรานะครับ เป็นอะไรยังไงนะครับแล้วก็ให้ทางสถานทูตเนี่ยติดต่อกับทางการของมาเลเซีย นะครับเพื่อตรวจสอบมีประวัตินักโทษคนไทยนะครับอยู่ในเรือนจำที่ไหนของประเทศมาเลเซียเขาน่าจะตรวจสอบได้ไม่ยาก
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะค่ะ
นะเนี่ยบริการให้ความช่วยเหลือด้านกฎหมายสำหรับคนไทยในมาเลเซียนะ
ค่ะ
ติดต่อสถานทูตเลยนะถ้าติดขัดยังไงบอกเรามาอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
แล้วก็ถ้าคุณได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนะครับคุณบอกเราด้วยนะครับเพื่อจะได้ช่วยตามอีกแรงหนึ่งนะ
ค่ะได้ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดจะได้รู้ว่าเขาติดอยู่ที่เมืองไหน
ค่ะค่ะ
นะแล้วก็มีโอกาสไปมาเลเซียก็ไปเยี่ยมเขาได้นะ
ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
คดีอะไรก็ไม่ทราบแต่ว่าหนักนะตลอดชีวิตเนาะสวัสดีครับ
อืม